สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะแต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะเอาละค่ะนะคะค่ำคืนนี้นะคะเราก็เลยตั้งชื่อว่ากรรมดีบารมีเก่าในอดีตของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับโชคลาภอะไรหรือว่าได้รับอะไรในช่วงนี้นะคะเร็วๆนี้หรือว่าปีหน้าก็ได้มาค่ะนะคะกรรมดีบารมีเก่าในอดีตของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใดนะคะ มาดูนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะตัวตนของคุณนะโอ้โห นี่ค่ะตอนนี้คุณเจอหนักหนาสาหัสบางคนโอ้โหสามดาบนะคะโอ้โหทั้งลมทั้งฟ้าทั้งฝนนะคะเจอวิบากกรรมอย่างหนักหน่วงสามดาบ สามดาบแล้วอะไรจะไปกลัวอะไรละจ๊ะนี่คือจัตติกความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะทุกคนไพ่อาจจะน่ากลัวนะเพราะว่ามุสลิมเขาจะไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาจะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะนี่คือความยุติธรรม กรรมดีของคุณกำลังจะมาปลดปล่อยปลดล็อกชีวิตคุณให้คุณได้หลุดพ้นจากนะคะวิบากกรรมที่มันหดหู่ใจเหลือเกินเสื้อผ้าก็ไม่มีหนาวเหน็บสามดาบปวดทั้งกายปวดทั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนโลกทั้งโลกนี้คุณไม่อยากอยู่กับจากโลกนี้แล้วนั่นเองนะคะและนี่ที่สำคัญนะคะ The Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมกรรมดีของคุณกำลังจะปรากฏให้คุณได้รับนั่นเองนะคะณในเวลานี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคุณมีกรรมดีไหมนะคะแล้วอยากจะบอกคุณอะไรนะคะ ทุกคน5เหรียญตอนนี้โอ้โหชีวิตคุณบางคนนะคะหนักหน่วงยิ่งกว่าพายุสึนามิอีกนะคะหนักหน่วงมากนะคะเนี่ยค่ะชีวิตคุณนะคะค่ะ5เหรียญแต่คุณกำลังจะได้รับการปลดปล่อยเห็นไหมคะความยุติธรรมคุณหลุดเหมือนชีวิตคุณกำลังจะก้าวออกมาจากวิบากกรรมจากคุณได้เขาเรียกว่าอะไรนะกักขังในอุโมงค์เห็นไหมคะในถ้ำ เขาหลบลูกระเบิดสงครามโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณไปหลบอยู่ในถ้ำไม่มีอาหารต้องอดประทังเพื่อให้เอาชีวิตตัวเองอยู่รอดและในเวลานี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วกรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนค่ะและก็วิบากกรรม ต่างๆที่คุณเจอมาพายุที่โหมกระหน่ำพายุไซโคลนพายุทอร์นาโดต่างๆพายุงวงช้างนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะกรรมดีของคุณนะคะ ทุกคน นี่คือนะคะ Ace of Swords กรรมดีของคุณผลให้คุณได้รับนะคะ ความสำเร็จต่างๆ ความสำเร็จที่มันโอ้โหกว่าคุณจะได้มาหนึ่งดาบชัยชนะ ชัยชนะที่คุณชนะด้วยตัวเอง คุณสู้ด้วยตัวเองที่เราบอกว่านะคะ ไม่มีใครจะช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง คุณอยากรู้ไหมคะว่าใครที่จะช่วยคุณได้ที่สุด คุณไปส่องกระจกแล้วคนคนนั้นล่ะค่ะ จะช่วยคุณได้ที่สุด และในช่วงนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ความสำเร็จคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ออกจากความมืดมิด เหมือนโดนกักขังไว้ นะคะ เป็นแรมปี นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ความขาดแคลนแน่นอน แต่กว่าจะหลุดพ้นมามันก็เหนื่อย มันก็หนักนะคะ ทุกคน The Emperor นะคะ ได้หลุดพ้นออกมา บางคนนะคะ ได้หลุดพ้นครั้งนี้โดยนะคะ มีนะคะ คนมีบารมีเข้ามาช่วย เพราะว่าจัติก ถ้าเป็นเรื่องคดีความนะ คุณจะมีคนมีบารมีสูงมากเข้ามาช่วยคุณ ช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน ช่วยเหลือคุณทางด้านต่างๆ ถ้าใครโดนคดีหรืออะไรเกี่ยวกับคดีความนะคะ เพราะว่าจัติกคือคดีความ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ support จากบุคคลที่มีบารมี The Emperor นะคะ แล้วบางคนนะคะ ความสำเร็จนี้คุณจะได้มา และความสำเร็จนี้มันจะยิ่งใหญ่มากนะคะ เพราะว่า The Emperor รวยเหลือๆรวยล้นๆนั่นเองนะคะ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ ความสำเร็จนี้มันกว้างไกล มันเหนือคณานับ กรรมดีของคุณกำลังจะส่งผลนะคะ กรรมเก่าบารมีของเก่าของคุณกำลังจะนำผลมาให้คุณได้เจอความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ 4นะคะ 1 2 3 4 โอเค 4ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะ อุปสรรคปัญหา คุณต้องก้าวข้ามอุปสรรคปัญหานี้ให้ได้ นี่คือ4ถ้วยค่ะนะคะ 4ถ้วยคุณต้องก้าวข้ามอุปสรรคปัญหานี้ และมันจะก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่าง มันจะไม่ได้ดั่งใจ มันจะมาเร็วมาก 1ดาบคือนะคะ ไม่เกิน1วัน แต่อย่างช้าก็1อาทิตย์นั่นเอง แต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณนะคะ ให้คุณใจเย็นๆ 4ถ้วยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ กรรมดีของคุณ คุณต้องฝ่าด่านอุปสรรคนะคะ ความใจร้อนของคุณมันจะทำให้คุณเจอแต่กรรมเก่านะคะ กรรมที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ทำจิตใจให้ดี แล้วกรรมดีจะมาหาคุณแบบที่คุณไม่คาดฝัน นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ อุ้ย อ๋ออันนี้เป็นไพ่ที่หน้าปกนะคะทุกคนแสงสว่างค่ะอันนี้เป็นไพ่หน้าปกของเขานะคะเป็นไพ่แถมมาในต่อคะนะคะ โอ้โหทุกคน The Moon แม้ว่าคุณจะอยู่ในความเหน็บหนาวความเจ็บปวดอะไรคุณก็ยังมีจะหามีบันไดก้าวให้คุณก้าวไปบนหุบเขาแสงสว่างมีโอกาสให้คุณเสมอกรรมดีจะทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความนะคะ วิบากกรรมนั้นนี้ออกจากความขาดแคลนออกจากความหนาวเหน็บออกจากอุปสรรคบันไดก้าวข้ามขึ้นไปสู่นะคะหุบเขานั่นเองจากคุณหนาวเหน็บอยู่ในนะคะท้องทะเลนะคะก็มีบันไดไต่ขึ้นไปนั่นเองนี่คือชีวิตใหม่ของคุณโอกาสใหม่ๆของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะกรรมดีของคุณนั่นเองคุณมีกรรมดีค่ะนะคะถ้าคุณไม่มีกรรมดีคุณจะไม่มี บันไดนะคะทอดไปที่หุบเขาเพื่อให้คุณได้ออกมาจากทะเลอันกว้างใหญ่นั่นเองนะคะกรรมดีถึงส่งผลให้คุณในช่วงเวลานี้นะคะแล้วทำไมกรรมดีถึงส่งผลให้คุณในช่วงเวลานี้นะคะเพราะอะไรคะทำไมกรรมดี8ถ้วยค่ะ8ถ้วยเพราะมันถึงเวลาเห็นไหมคะนะคะช่วงหนึ่งคุณเจอวิบากกรรมถามว่าตรงนี้คุณรักไหม8ถ้วยคุณรักแต่ว่าคุณจะต้องเดินก้าวไปข้างหน้าเพื่อไปหา10ถ้วยไปหาความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ถามว่าตรงนี้มันดีไหมนะคะคุณก็รู้สึกดีแหละบางครั้งก็รู้สึกดีบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้มันหมด passion ไปแล้วนะคะรักไหมรักแต่คุณยอมตัดเห็นไหมคะตัดตัวเองออกจากสิ่งที่ถามว่ารักไหมก็รักเหมือนคุณทำงานบริษัทเนี้ยค่ะ คุณรักในองค์กรนะแต่เหมือนบางสิ่งบางอย่าง เขาก็ไม่ได้ทำอะไรคุณนะคะแต่คุณก็อยากเดินออกมานั่นเองและคุณก็ตัดสัมพันธ์แบบไม่มีเยื่อใยไม่หันหลังกลับนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตที่โอกาสครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณกรรมดีจะส่งผลให้คุณได้รับนั่นเองนะคะได้รับโอกาสใหม่ๆได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้วไงต่อคะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือสามเหรียญเมื่อคุณได้เดินออกมาจากความอ่อมความยมเจอปัญหาอุปสรรคนั้นแล้วนะคะความสุขเหลือๆสุขล้นๆนี่คืออะไรคะขาวแดงดำนะคะนี่คือสามถ้วยเตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขครั้งใหม่นะคะกรรมดีจะส่งผลให้คุณได้มีการเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จค่ะเนี่ยค่ะหนึ่งดาบได้สำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไรธุรกิจการงานที่เคยเจอปัญหามานะคะนับจากนี้คุณจะได้หลุดพ้นเพราะว่าคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนั่นเองนะคะมันหมด passion และมันคือจังหวะชีวิตของแต่ละคนนั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อคะนะคะ นะคะ Knight of Wands นะคะ และนะคะมันจะส่งผลให้คุณได้มีโอกาสอัศวินถือไม้เท้า โอกาสดีๆ แม้ในยามค่ำคืนนะคะ ในยามค่ำคืนคุณก็มีอาหานะนำทางนะคะ มีคนเคียงข้าง มีลูกน้องนะเคียงข้าง นั่นเองนะคะ คุณไม่ต้องกลัวปัญหาอะไร การงานธุรกิจการงานของคุณ เหตุไฉนมันเกิดขึ้นนะช่วงนี้ เพราะมันคือจังหวะชีวิตของคุณ การงานที่มันเคยสะดุดมันจะไม่สะดุดแล้วนะคะ ที่คุณโหยหาให้ได้หลุดพ้นนะคะ ธุรกิจการงานที่มีปัญหาจัดติดมันถึงเวลาแล้วค่ะ ไฟดวงใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วในชีวิตคุณนั่นเอง และความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นการงานนะคะ อัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะคะ แสงสว่างแม้ในยามค่ำคืน คุณก็จะมีความสุข จุดไฟให้กับตัวเองทุกๆเวลานะคะ กรรมดีส่งผลให้ธุรกิจการงานของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและก้าวไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะก็ความเด็ดเดี่ยวของคุณ ความมานะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณมีความเด็ดเดี่ยวนะคะ นี่คือ King นะคะ King of นะคะ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณมีความห้าวหาญ คุณเป็นคนที่ เป็นคนตรงๆอะค่ะนะคะ แล้วก็ใจเด็ดใจเดี่ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณเป็นอารมณ์ร้อน เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ คุณก็อย่าใจร้อน เย็นให้พอ รอให้เป็น ยอมรับปรับตัว เมื่อคุณปรับตัวที่จะอยู่ในอุโมงค์ รู้ว่าตัวเองขาดแคลนก็อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ รู้ว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะคะ หรือว่ามี10ก็แค่ใช้5อีก5เก็บไว้เผื่อวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะทุกคนนี่คือสิ่งและความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บารมีของคุณนะคะ กรรมดีบารมีเก่าของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง การงานธุรกิจอะไรนะคะ ที่มันเคยมีปัญหาติดขัดนะคะ หาทางออกไม่เจอนะคะ กรรมดีในครั้งนี้แหละจะปลดปล่อยให้คุณได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ชัยชนะเห็นเห็นค่ะ แต่ชัยชนะครั้งนี้อย่าลืมนำไปเป็นบทเรียนนะคะ ไม่มีใครสอนคุณได้ นอกจากบทเรียนที่คุณศึกษาด้วยตัวเอง นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือบันไดแห่งความสุขนะคะ The Moon โอกาสใหม่ๆ นี่คือ10ถ้วย ไม่มีอะไรจะโชคดี 10ถ้วยความสุขคุณโหยหามีบ้าน มีความสุขมีนาอาณาจักร 10ถ้วย ไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่า10ถ้วยอีกแล้ว ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Death ชีวิตสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น The Death ค่ะการเกิดชีวิตใหม่นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นณบัดนี้ในเดือน12นะคะสิ้นเดือน12นี้แหละค่ะนะคะบางคนนะคะในเดือน12หรือสิ้นเดือน12นี้แหละค่ะจะบังเกิดสิ่งใหม่ๆให้คุณได้รับ The Death หนทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนั่นเองนะคะนี่คือ The Death นะคะ The Death ก็คือสัญลักษณ์ของเดือน12นั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะจุดสิ้นสุดนะคะของคุณกรรมแต่กรรมดีๆจะเข้ามาบารมีกำลังจะเกิดจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใด นะคะ7ดาบบางสิ่งบางอย่างที่คุณนะคะเก็บปิดบังซ่อนเร้นไว้นะคะคุณแบกภาระอะไรไว้คุณแบกภาระความขาดแคลนคุณแบกภาระอยู่คนเดียว มันจะถูกเปิดเผยนะคะ ก่อนเดือน12หรือว่าหลังเดือน12ก็ได้ความลับนะคะที่คุณแบกไว้นะคะมันจะถูกเปิดเผยให้คนอื่นได้รู้นั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะราชินีถือเหรียญการเปิดเผยครั้งนี้นะคะความลับบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบกไว้คุณไม่รู้หรอกว่าความลับนี้มันคือเหรียญนะคะใครมองดูอาจจะมองว่าอุ๊ย คนนี้ คนนี้ทุกข์อ่อมยมหรือว่าคนนี้คุณซ่อนดาบไว้ข้างหลัง คุณฝึกฝีมือฝึกลับดาบไว้ตลอดเวลาเหมือนซูมาอี้เขาตวัดกระบี่ครั้งเดียวแต่อย่าลืมว่าเขารับกระบี่นะคะในทุกๆวันนั่นเองนี่ก็คือความสำเร็จคุณเหมือนซูมาอี้รอเวลาให้ผลไม้สุกงอมนั่นเองนะคะช่วงจังหวะชีวิตของคุณนะคะและนี่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะการเงินของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะธุรกิจการงานลูกของคุณก็จะนะคะลูกของคุณจากที่เคยเกเรใครมีลูกมีหลานนะคะที่เคยเกเรอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณปิดบังซ่อนเร้นเรื่องลูกเรื่องอะไรที่ลูกคุณเคยเกเรหรือสามีของคุณหรืออะไรก็ตาม ชีวิตของคุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยรวยเหลือๆรวยล้นๆนะคะทุกอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะในสิ่งที่คุณกระทำมานะคะจาก5เหรียญกลายเป็นราชินีถือเหรียญคุณจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งสามีคุณก็จะดีนั่นเองนะคะความลับบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ได้เก็บซ่อนไว้มันจะถูกเปิดเผยนะคะคลังมหาสมบัตินะคะกรรมดีของคุณที่นะคะตอนนี้กำลังจะถูกเปิดเผยนี่คือกรรมดีของคุณนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ The Wheel of Fortune ขอบคุณค่ะ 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 มันถึงเวลาด้วยแหละค่ะทุกคน The Death และ The Wheel of Fortune มันถึงเวลาและจังหวะชีวิตถึงเวลาแล้วนะคะ นี่คืออีก 10 นาทีจะเปลี่ยนผ่าน นั่นเองก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ ในชีวิตคุณนะคะ The Wheel of Fortune สวยมากนะคะ ไพ่บอกเลยไพ่ออกมาตรงโจทย์มาก มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคืนข้ามปีก็ได้นะคะ ทุกคนคุณจะได้หลุดพ้นนะคะจากสิ่งที่นะคะ ที่คุณเจอมาทั้งความขาดแคลนทั้งวิบากกรรมต่างๆนะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่าน ออกจากนะคะ คืนข้ามปีก็ได้ เนี่ยค่ะ คืนข้ามปี คุณจะได้หลุดพ้นในคืนข้ามปี คืนข้ามปีคุณอาจจะได้หลุดพ้นกรรมดีบารมีเก่าของคุณจะทำให้คุณได้หลุดพ้นในคืนข้ามปี นั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วนี่คืองานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับงานใหม่ๆ มันจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่ผ่านมาคุณหนาวเหน็บที่เห็นไหมคะ นี่คือไพ่นะคะ ไพ่หน้าปกเป็นไพ่สำรองบอกว่าคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ ได้เจอธุรกิจใหม่ๆ แล้วอันนี้ก็ออกมาว่าคุณจะได้จับธุรกิจใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จบันไดแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่เนี่ยค่ะนะคะ นี่คือกรรมดีบารมีเก่าของคุณนะคะ คืนข้ามปีคุณจะได้ก้าวข้ามผ่านนะคะ เรื่องหลายๆต่างๆไปมีความสุขนะคะ แล้วก็มีเงิน มีทอง มีทรัพย์ มีสินเป็นของคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ The Wheel of Fortune จังหวะคืนข้ามปีนับเขาดาวแล้วบอกว่าฉันรวย ฉันรวย ฉันสวย ปี 68 ต้อนรับอย่างสง่างาม พูดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ข้อความไปพูดนะคะ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลย The High Priestess ออกบ่อยมากช่วงนี้นะคะ ดึงสับแล้วสับอีก The High Priestess ก็ออกมานะคะ แสดงว่าคุณผู้หญิงไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายมีความหนักแน่นค่ะทุกคน แต่ว่าผู้หญิงน่ะจะเป็นคนที่คอย support นะคะ ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นนะคะ เป็นคนใจดีไม่กล้า support ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นนะคะ พร้อมที่จะ support คนอื่นเสมอ แต่ไม่ support ตัวเองในเวลานี้ให้คุณได้เรียนรู้ศึกษาบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณจะได้เข้าใจนะคะ คุณเป็นคนที่ มีดำกับขาวเห็นไหมคะนะคะ มี black นะคะ แล้วก็กับ white อยู่ด้วยกัน นั่นเองนะคะ มีหยินและหยางอยู่ในตัว คุณเป็นเทพ คุณมี sixth sense คุณมีเสน่ห์แต่ว่าคุณเป็นคนที่ใจดี แล้วก็บางทีเขาก็เรียกว่าอะไรนะ เชื่อคนง่าย เชื่อคนง่าย นั่นเองนะคะ ใครพูดอะไรมาก็เก็บมาคิดมาเป็นกังวล โอ้ยกังวลแทนคนอื่น กังวลแทนพ่อแทนแม่ กังวลแทนคนนู้นคนนี้นะคะ แค่ สมมุติว่าเอานะ มีคนมาคอมเมนต์แม่หมอแบบดัดจริตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแม่หมอคิดแบบราชินีนี้นะ โอ้แม่หมอคงไม่ทำคลิปแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือยกตัวอย่างกรณีศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บนะคะคำพูดคำเสียดแทงอะไรที่เสียดสีสิ่งไม่ดี ถ้าทำตัวเหมือนไม่ได้รับของจากผู้ส่ง เขาส่งไปรษณีย์มาให้เราแต่เราไม่เป็นเจ้าของบ้านแต่เราไม่อยู่บ้าน สารนั้นก็ตีกลับไปถึงเขานั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นคนที่แบบมีความสวยมีทุกอย่างพร้อม แต่คุณเป็นคนที่ใจดีอะอ่อนไหวแล้วก็อ่อนไหวด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ และอีกทางหนึ่งนะคะ คุณจะมีผู้ชายเข้ามาอุปถัมภ์เพราะขึ้น The Emperor ผู้ชายมีความหนักแน่นอยู่แล้วนะคะ เป็นคนตรงมีความหนักแน่นบารมีคุณสูงนะคะ คุณจะได้เจอผู้ชายมา support นั่นเองนะคะ เป็นผู้ชายต่างชาตินะคะ The Chariot นะคะ การเดินทางค่ะ คุณจะได้เดินทางถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราบอกเลย ผู้หญิงคุณได้เดินทางคุณจะเจอเนื้อคู่นะคะ เป็นคนแดนไกลหรือเป็นคนต่างชาติ หรือได้ทำงานกับนะคะ คนต่างชาติการเดินทางจะทำให้คุณโชคดี คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามนะคะ ถ้าการเดินทาง Chariot คือการเดินทาง เดินทางก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณหวังไว้ว่าปี 68 นะคะ 68 สิ้นเดือนธันวาฉันจะต้องมีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ ตั้งเป้าหมาย target ไว้เลยค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนา สามเหรียญเนี่ย ทุกคนเราพูดโดยที่เราไม่รู้เลยว่าสามเหรียญคือการวางแผนทางด้านธุรกิจการเงิน เตรียมตัวไว้เลยว่าเป้าหมายเห็นไหมคะสามเหรียญออกมา support กับคำพูดเราซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราจะหยิบได้อะไร นี่คือสามเหรียญเป้าหมาย target ว่าปี 68 สิ้นเดือนธันวาปี 68 เนี่ย ฉันจะต้องมีเงินเป็น 10 ล้าน 20 ล้านวางแผนธุรกิจการงานไว้ 3 เดือนไตรมาสแรกก็ได้ค่ะ 3 เดือนก็ได้ คุณจะต้องมีเงินเท่านี้เท่านี้วางแผนไปเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันไม่แน่นอนนะคะ วางแผนไว้เลยค่ะ ชีวิตเขียนโน้ตเลยค่ะ ทุกคนเขียนโน้ตตัวเองนะคะ เป้าหมายความสำเร็จตัวเอง แล้วคุณจะก้าวไปสู่เป้าหมายของตัวเอง ไม่เกิน 3 เดือน เป้าหมายของคุณจะสำเร็จเพราะ 3 เหรียญคือ 3 เดือนนั่นเองนะคะ เป้าหมายที่คุณวางไว้ในปีหน้า นั่นเองนะคะ ภายใน3 เดือน 3 เดือนคุณจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำโปรเจกต์ที่คุณวางไว้จะสำเร็จ finish นะคะถึงจุดสิ้นสุดนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 3 เดือนแล้วนะคะและที่สำคัญคุณจะมีโชคลาภโชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิตนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคืนข้ามปีนั่นเองนะคะทุกคน1 1 1 ดาบ1ไม้เท้า1เหรียญนั่นเองความสำเร็จคืนข้ามปีคุณจะมีโชคมีลาภ ทุกคน ทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยคืนข้ามปีคุณอธิษฐานให้คุณมีโชคมีลาภเลยค่ะนี่คือนาฬิกามาบอกว่าคืนข้ามปีนี่คือข้ามเห็นไหมคะคุณกำลังก้าวข้ามแห่งนะคะปีอะไรคะปี67สู่ปี68นะคะแล้วนะคะก้าวข้ามให้คุณมีบารมีบอกว่าให้ตัวเองมีบารมีนะคะมีบารมีมีสติปัญญานะคะแล้วก็มีโชคมีลาภในคืนข้ามปีทุกคนขอแสดงอุ้ยขนลุกทุกคนนะคะไพ่จะออกมาอะไรตรงอ่านไม่ยากเลยนะคะโอ้โหไพ่มุสลิมนี่คือโชคลาภครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณวางแผนเตรียมรับโชคลาภได้เลยว่าเงินส่วนนี้คุณจะเอาไปทำอะไรถ้าคุณมีโชคลาภเงินส่วนนี้วางแผนได้เลยนะคะนับตั้งแต่วันนี้หรือคืนข้ามปีเงินส่วนหนึ่งถ้าสมมุติคุณได้เงินส่วนหนึ่งเก็บไว้นะคะให้พ่อให้แม่เงินส่วนนี้ซื้อที่ดินเงินส่วนนี้ทำธุรกิจวางแผนไว้เลยค่ะ The Chariot การเดินทางจะมีโชคมีลาภใกล้ไกลเดินทางเลยค่ะทุกคน นะคะถ้าใครอยู่กรุงเทพเดินทางไหว้พระค่ะทุกคนนะคะในคืนข้ามปีนะคะหรือสวดมนต์ข้ามปีก็ได้แล้วโชคลาภจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสวดมนต์ข้ามปีไฟแล้วก็อย่าลืมนะคะถวายน้ำมันตะเกียง ทุกคนคุณจะได้หลุดพ้นคุณเห็นไหมทั้งเชือกนะคะ ทั้งเชือกทั้งอะไรนี่คือจะผูกมัดคุณไว้ในคืนข้ามปีคุณจะได้ตัดขาดนะคะคุณจะได้หลุดพ้นเห็นไหมคะคุณก้าวไปสู่บันไดเพื่อไปหยิบดาบนะคะคุณจะหาหนทางออกนั่นเองนี่คือบันไดแห่งชัยชนะที่คุณสู้มาด้วยตัวของคุณเองไม่มีใครช่วยคุณนะคะคือคุณนั่นแหละต้องช่วยตัวเองส่องกระจกแล้วบอกตัวเองขอบคุณตัวเองขอบคุณคนที่อยู่ตรงหน้าคุณตรงหน้ากระจกนั่นแหละค่ะนะคะ ทุกคนดูนี่ นะคะทุกคนดูนี่ โอ้โห ทุกคนเห็นไหมคะคุณ The นะคะ The Devil นะคะบ่วงกรรมบ่วงเวรที่ผูกคุณไว้เห็นไหมคะมันกำลังจะคลายนะคะเพราะคุณความมานะพยายามของคุณนั่นเอง The Devil นะคะความมืดมิดนะคะที่นะคะมัดคุณไว้มันกำลังจะคลี่คลายเห็นไหมคะคลายปมเชือกออกมาด้วยตัวของคุณเองนั่นเองค่ะแล้วยังไงต่อคะนะคะณคืนข้ามปีคุณจะมีโชคมีลาภแต่อย่าให้กิเลสเราบอกเลยนะคุณจะมีโชคมีลาภจริงๆแต่อย่าให้กิเลส ความลุ่มหลงนะคะมาทำลายคุณเดี๋ยวคุณจะเป็นอีกรอบเดี๋ยวคุณจะขาดแคลนอีกรอบเพราะคือ The Devil ออกมาเตือนนะคะเมื่อคุณมีโชคมีลาภแน่นอนนะคะความทะเยอทะยานนะคะมันจะเกิดขึ้นกับคุณกิเลสกิเลสกิเลสมันจะเกาะกินใจคุณอีกครั้งนะคะความโลภและกิเลสมันจะเกาะกินใจทุกคนอีกครั้งเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ The Devil คือกิเลสตัณหามันจะมาเกาะกินใจคุณอีกครั้งแล้วมันจะทำให้คุณได้เจอปัญหาอีกเหมือนผูกกับคุณไว้อีกครั้งนั่นเองนะคะนี่คือกรรมดีมาส่งผลแล้วมาแจ้งไขให้คุณได้รู้ล่วงหน้าและเมื่อมีโชคลาภเข้ามาแบบนี้นะคะ คุณก็ต้องระวังอย่าให้กิเลสอย่าให้สิ่งดำๆเข้ามารบกวนคุณนั่นเองนะคะ โอ้นะคะถ้าไม่งั้นถ้าอย่างนั้นนักคืนข้ามปีคุณขอให้คุณตัดเวรตัดกรรมนี่คือ8ดาบค่ะนี่คือ8ดาบนะคะทุกคนคุณขอเลยณคืนข้ามปีให้คุณได้หลุดพ้นนะคะออกจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเองนี่คือเจ้ากรรมนายเวรมาบอกเลยนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะแล้วไงต่อนะคะ The Hermit สวดมนต์ข้ามปีแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสวดแค่นะโมอะไรนั่งสมาธินิดหน่อยก็ได้นะคะทุกคนเพราะเราเข้าใจเราก็เป็นเหมือนกันสวดมนต์ตอนกลางคืนง่วงนอนทุกทีนะคะได้เท่าไหนเท่านั้นสะสมบารมีไปเรื่อยๆนะคะดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะ The Hermit นะคะเรียนรู้เข้าใจนะคะแล้วก็อย่าโวยวายอย่าบางสิ่งบางอย่างคืนข้ามปีมันเป็นคืนที่มหัศจรรย์นะคะทุกคน Hanged Man เห็นไหมคะนะคะ Hanged Man กับหัวนะคะนี่คือโอ้โหเราบอกเลยว่า นะคะ Hanged Man ที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคหนักหนามาก นะคะแบบที่โอ้โหทั้งเจ้ากรรมนายเวรไม่หลุดพ้นสักทีแต่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากกรรมจองจำเมื่อคุณเรียนรู้ปรับตัวให้เข้าใจว่าเฮ้ยมันเจอคือจังหวะชีวิตจังหวะชีวิตที่ล็อกชีวิตคุณไว้นั่นเองแล้วไงคะ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นเห็นไหมคะจะมีกระเช้านี่คือนะคะ6ดาบคุณจะได้หลุดพ้นและได้ก้าวไปสู่มีกระเช้าสวยๆ กระเช้าที่แบรนด์เนมมารอรับคุณนี่คือ6ดาบนะคะจะมีคุณจะได้ตัดปัญหาโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่คุณปัญหาทุกอย่างทุกอย่างที่คุณเจอมานะคะณปีนี้ปี67มีทั้งเจ้ากรรมนายเวร โอ้โห นะคะเยอะมากแล้วคุณเรียนรู้แล้วคุณจะได้โอกาสใหม่ๆที่มารับคุณนั่นเองในคืนข้ามปีนั่นเองนะคะแล้วไงคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะนะคะไม่รู้ว่าไพ่ใบสุดท้ายจะออกดีหรือไม่ดีก็ขอให้เป็นไพ่สุดท้ายค่ะนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ The Magician เป็นคำตอบที่ดี นะคะ เป็นคำตอบที่ดี The Magician นะคะ The Magician คุณจะได้หลุดพ้นออกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณณคืนข้ามปีนะคะ มีพลังวิเศษ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณมีศักยภาพนะคะ ทั้งความรู้นะคะ EQ IQ ครบ 4Q นั่นเองนะคะ The Magician นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปลดล็อกด้วยตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณอ่อมคุณยมเศร้าสร้อย มันก็จะมีโรครุมเร้า มันก็จะเจอจังหวะชีวิตเหมือนเดิม เพราะว่านะคะคุณได้ก้าวผ่านแล้วนั่นเองนะคะ และ The Magician ครั้งนี้จะทำให้คุณได้ตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีอุปกรณ์ครบมือนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุลม แล้วความสุข9ถ้วยนะคะ เป็น9ถ้วยคือก้าวให้สู่ชีวิตใหม่ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิต นะคะ อุปสรรคมากมาย คุณจะมีโชคลาภแล้วคุณจะมีความสุข เติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง นั่นเองนะคะ นี่คือ9ถ้วย 9ถ้วยที่ออกมาพร้อมกับหน้าสำรับที่เราตั้งไว้ตั้งแต่นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่า คุณจะได้รับความสุขก้าวใหม่ในชีวิตค่ำคืนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะนะคะ Hanged Man ไม่มีการรอแล้ว ท่านจะประทานโชคลาภและความสุขให้กับคุณ ราชินีถือเหรียญความสุขเหลือๆและนะคะ The Emperor นั่นเองนะคะแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ The Magician ตัดอย่างคุณสามารถกำหนดชีวิตคุณเอง ได้นับตั้งแต่ปี 68 กรรมดีจะส่งผลให้คุณมีความสุขณค่ำคืนแห่ง คืนข้ามปีนั่นเองขอได้เลยค่ะ คุณจะมีโชคลาภนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี